สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราก็จะพามาปลูกต้นไม้นะคะ ต้นไม้นี้เราจะปลูกไว้เป็นรั้วนะคะ รั้วเป็นรั้วธรรมชาติค่ะ เราทำงานอยู่ที่บางพลีนะคะ แต่ว่าอาทิตย์นี้มีวันหยุดสามวันค่ะ เราก็เลยนั่งรถมาที่บ้านของแฟนค่ะ แฟนเราจะอยู่ที่สุรินทร์นะคะ ปีนี้ก็ตั้งใจว่าจะทำงานที่บางพลีเป็นปีสุดท้ายนะคะ ปีหน้าก็จะย้ายกลับมาอยู่กับแฟนค่ะ เวลามีวันหยุดเราก็จะกลับมาที่สุรินทร์นะคะ มาพักผ่อนแล้วก็มาทำนั่นทำนี่ค่ะ วันนี้ก็ปลูกต้นไม้นะคะ เป็นต้นไทรเกาหลีค่ะ เราตั้งใจจะปลูกให้เป็นแบบรั้วธรรมชาตินะคะ ก็คือปลูกให้มันเป็นแนวเป็นแถวเดียวกันค่ะต้นไทรเกาหลีเราก็สั่งมาจาก เฟซบุ๊ก นะคะ ต้นละประมาณหกบาทค่ะ ต้นก็จะค่อนข้างเล็กนิดนึง แต่ว่าพอดีโชคดีที่ตรงที่ตรงนี้ค่ะ แฟนเราเจาะบาดาลไว้ ก็จะมีน้ำไว้รดต้นไม้ค่อนข้างที่จะเพียงพอนะคะ ตรงที่นี่ก็จะเป็นที่ถมใหม่นะคะแม่แฟนถมให้นะคะ
มันจะเอามาลงอะไรอ่ะ
ก็
ของใคร
จะไม่ค่อยมีต้นไม้เนาะ เราก็จะพยายามปลูก ปลูกเยอะๆ ก็คือหาสรรหาต้นไม้มาปลูกนะคะ ฝั่งนู้นก็มีปลูกพืชผักสวนครัวพวกตะไคร้ใบมะกรูดพวกมะนาวไว้นะคะ แล้วก็เปิดน้ำ เอ่อ รดทั้งวันเลยค่ะ เป็น เป็นสปริงเกอร์อะค่ะ ค่ะ ยังไงเราก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ คลิปต่อไปเราจะมาอัปเดตนะคะว่าพื้นที่สวนตรงนี้จะมีความเขียวขึ้นมากแค่ไหนนะคะ ถ้าใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ